สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์มาติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับ ไปเช็คผลการแข่งขันของวอลเลย์บอลลีกอเมริกานะครับลีกวันวอลเลย์บอลนะครับหรือว่า แอล โอ วี บี นะซึ่งแข่งขันกันไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วง เจ็ดโมงเช้านะครับตามเวลาประเทศไทย ก็เป็นการลงสนามพบกันระหว่างทีม แอล โอ วี บี โอมาฮานะครับเจอกับทางด้านของ แอล โอ วี บี แอตแลนตาซึ่งก็มีนักตบไทยนะครับอย่างพี่แป้นปิยะนุชแป้นน้อยนะครับตัวรับอิสระทีมชาติไทยลงสนามทำการแข่งขันด้วยนะครับซึ่งก็นัดนี้จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลปกตินะครับโดยที่ลีกของทาง แอล โอ วี บี หรือว่าลีกวันวอลเลย์บอลของอเมริกาเนี่ยเขาจะเล่นกันทั้งหมดทีมละ สิบหก เกมนะครับแล้วก็หลังจากจบรอบฤดูกาลปกติเนี่ยอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง จะเข้าไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนอันดับ สามถึงสี่ ก็จะแข่งกันก่อนนะครับผู้ชนะก็จะเข้าไปเจอกับอันดับ หนึ่ง ถึงอันดับ สอง อีกทีหนึ่งนะโดยที่สถิติในการเจอกัน สอง เกมนะฮะก่อนหน้านี้ในฤดูกาลปกตินะครับทีมแอตแลนตาของพี่แป้นเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะต่อทีมโอมาฮาไปได้ทั้ง สอง นัดเลยนะครับในนัดแรกของฤดูกาลเนี่ยชนะไป สามต่อหนึ่ง เซตนะครับเล่นในบ้านนะขณะที่นัดที่ สอง เล่นที่สนามกลางนะครับก็เป็นทางด้านของแอตแลนตาที่เฉือนชนะไปได้ สามต่อสอง เซตนะครับโดยที่ตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยถือว่าตัวผู้เล่นค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมโอมาฮาเจ้าบ้านเนี่ยมีจอร์แดนลาสันนะครับอดีตกัปตันทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับนำทีมมานะครับรวมไปถึงมีทางด้านของคิมเบอร์รี่เดฟนิออกนะครับซึ่งก็เป็นบีหลังทีมชาติเยอรมันแล้วก็คนนี้ก็เคยเล่นให้กับทีมซาริเยเบเลเดียสปอร์ในตุรกีนะครับเล่นพร้อมกันกับอัชราพรคงยศรวมไปถึงชัชชุออนโมกศรีด้วยนะครับก็เป็นกำลังหลักให้กับทีมในชุดนี้นะฮะรวมไปถึงยังมีลอร่าไดเคมานะครับมือเซตทีมชาติเนเธอร์แลนด์ร่วมทีมแล้วก็มีจัสตินหว่องโอเรนเตสตัวรับอิสระทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็ร่วมทีมนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนทีมของพี่แป้นนะครับ แอล โอ วี บี Atlanta ก็มีผู้เล่นทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับมันจะเป็นทั้งดานิเอเล่คัตติโนนะครับผู้เล่นตำแหน่งมีหลังซึ่งก็เคยเล่นให้กับ Toyota Automotive Quincy นะครับหรือตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Quincy คาริยะทีมเดียวกันกับทยามนุสุขสักเมื่อประมาณ สองสาม ฤดูกาลที่แล้วนะครับรวมถึงมีแมคเคนซี่อดัมนะครับดาวตบทีมชาติสหรัฐอเมริกาอีกคนนึงก็เป็นอีกหนึ่งดาวตบจอมถล่มสกอร์ของอเมริกาเช่นเดียวกันรวมไปถึงมีเคลซี่ทำอาหารนะฮะ <laughs> หรือว่าเคลซี่โรบินสันเมื่อก่อนตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลเป็นเคลซี่คุกก็ร่วมทีมนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็ถือว่าทั้งสองทีมตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับคือทั้งทั้งที่อเมริกาเองเขามีสองลีกนะ Pro Volleyball Federation แล้วก็มี แอล โอ วี บี แต่ว่าทั้งสองลีกนี้ก็มีบรรดาดาวดังบรรดาตัวผู้เล่นดังๆของอเมริกาหรือว่าตัวผู้เล่นดังๆในระดับโลกหลายๆคนก็กระจายเล่นกันในหลายๆทีมซึ่งผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับก็ทีมแอตแลนตานะครับทีมของพี่แป้นก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้สามเซตรวดเลยนะครับคะแนนในค่อนข้างสูสีนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า คะแนนนะครับโดยที่ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดนะครับเป็นดานิเอเล่คัตติโนนะครับของทางทีมพี่แป้นนี่แหละจากแอตแลนตานะครับทำไปได้ สิบห้า คะแนนด้วยกันเดียวกันกับจอร์แดนลาสันนะครับอดีตกัปตันทีมชาติสหรัฐอเมริกาของทีมโอมาฮาทำไปได้ สิบห้า คะแนนนะครับส่วนสถิติของทางพี่แป้นนะครับผมปิยะนุชแป้นน้อยนะฮะได้ลงสนามตลอดทั้งเกมเลยแล้วก็มีเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนะครับที่รับเข้าเป้าไปได้ สิบเอ็ด ลูกนะครับคิดเป็นอัตราเฉลี่ยใน สามสิบหก จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องของเกมรับตบนะครับก็รับดีไปถึง สิบ ลูกนะครับก็คิดเป็นคะแนนเฉลี่ยเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
นอกจากนี้สถิติรวมของพี่แป้นนะครับดาวตบสาวไทยของเราก็มีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับรั้งอยู่ในอันดับที่หกของผู้เล่นทั้งหมดนะครับผมรวมไปถึงการจ่ายบอลยอดเยี่ยมนะครับผมพี่แป้นก็รั้งอยู่ในอันดับที่สี่นะครับที่คะแนน สองจุดสี่ห้า นะครับขณะเดียวกันเรื่องของเกมรับตบนะครับพี่แป้นก็สามารถรับตบไปได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะครับรั้งอยู่ในอันดับที่ห้านะและเมื่อที่เป็นคะแนนเฉลี่ยนะครับทำไปได้ แปดสิบจุดแปด คะแนนรั้งอยู่ในอันดับที่สองนะครับเป็นรองเพียงแค่มานามิโคจิมะตัวรับอิสระทีมชาติญี่ปุ่นนะครับผม
ก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะครับสำหรับทีมแอตแลนตานะครับลงสนามแข่งขันไปทั้งหมด สิบหก เกมนะครับชนะ สิบสาม แพ้ สาม อย่างที่บอกไปทีมพี่แป้นเนี่ยคว้าแชมป์ของฤดูกาลปกติแน่นอนแล้วนะครับและพวกเธอก็จะผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับเข้าไปยืนรอในรอบรองชนะเลิศส่วน แอล โอ วี บี โอมาฮ่าเนี่ยนะครับจบการแข่งขันในอันดับที่หกนะครับถึงว่าตัวผู้เล่นของพวกเธอจะค่อนข้างดีนะแต่การว่าผลงานในฤดูกาลปกติอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจบอันดับหกแล้วก็เดี๋ยวรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยจะไปเจอทีมอันดับที่สามนะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังต้องรอลุ้นกันอยู่นะฮะว่าจะเป็นทีมไหนระหว่างแมดิสันเซาเลกแล้วก็ออสตินนะฮะก็ยังมีโอกาสที่จะทำคะแนนแซงกันได้นะครับบรรดาสามทีมนี้แต่ขณะที่โอมาฮ่าเนี่ยจบอันดับหกแน่นอนแล้วนะครับผม สำหรับเกมในฤดูกาลปกติของลีกอเมริกาเนี่ยเขายังเหลือให้ได้ลุ้นกันอีกประมาณสามคู่เท่านั้นนะครับซึ่งจะเล่นกันในวันที่ห้าก็คือวันพรุ่งนี้แล้วก็วันที่หกในวันมะรืนนะครับจบสามคู่นี้จะเข้าสู่การแข่งขันในรอบ final นะครับหรือว่ารอบสุดท้ายแล้วนะฮะโดยที่จะเป็นเกมในรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนในวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับแล้วก็รอบรองชนะเลิศจะแข่งในวันที่สิบสองนะครับส่วนรอบชิงชนะเลิศจะเล่นในวันที่สิบสี่ตามเวลาประเทศไทยนะครับโดยที่นัดชิงเนี่ยถือว่าเล่นค่อนข้าง ดึกมากนะครับตามเวลาประเทศไทยนะเวลาตีสามนะของวันที่สิบสี่เมษายนคือช่วงวันสงกรานต์เลยนะครับเที่ยวสงกรานต์เสร็จก็ตื่นมาเชียร์พี่แป้นได้เมื่อเช้าผมตื่นมาดูไม่ทันถ่ายทอดสดนะก็ไม่รู้ว่าเขามีไลฟ์หรือเปล่าแต่ว่าไปดูใน YouTube แบบมันขึ้นมีไลฟ์ให้ดูด้วยนะรวมไปถึงสมัครที่เว็บไซต์ของเขานะครับ แอล โอ วี บี ดอท คอม เนี่ยสมัครสมาชิกของเว็บไซต์แล้วก็เข้าไปดูก็ดูได้ดูย้อนหลังได้นะครับภาพคมชัดมากนะครับผมใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับแต่อาจจะค่อนข้างดึกนิดนึงเมื่อเช้าเนี่ยผมตั้งนาฬิกาปลุก เจ็ดโมงแต่ลุกไม่ไหวจริงๆนะฮะ <laughs> เลยไม่ได้ตื่นมาดูมาดูย้อนหลังเอานะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่าลีก แอล โอ วี บี ก็ยังเป็นอีกหนึ่งลีกที่ถึงแม้ว่าจะเป็นลีกใหม่นะครับผมนักกีฬาของเขาก็มีความน่าสนใจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเล่นในบ้านของทางโอมาฮาเมื่อเช้านี้คนดูเยอะมากนะครับคนดูแทบจะล้นสนามเลยทีเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าจำนวนคนดูเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าเท่าที่ดูจากตาเปล่าอ่ะคนดูค่อนข้างแบบเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการแข่งขันที่เพิ่งจะมาใหม่เนาะแต่ว่านี่ก็คือเรื่องของกระแสนิยมนะครับแล้วก็เรื่องของความต้องการในการที่จะรับชมเกมกีฬาเขาเรียกว่าเป็นสันทนาการแล้วก็เป็นกิจกรรมของครอบครัวนะครับอาจจะไม่ใช่สุดสัปดาห์เนาะแต่ว่าคนดูก็ยังเข้าไปดูกันที่สนามค่อนข้างเยอะมากนี่ก็ต้องชื่นชมทางอเมริกาก็ถือว่าเป็นประเทศแห่งกีฬาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะแข่งกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับฟุตบอลอเมริกันฟุตบอลบาสเกตบอลนะฮะวอลเลย์บอลคนดูก็ยังเยอะในสนามแบบนี้ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนักกีฬาไปเล่นก็จะได้แบบมีกำลังใจเนาะเออถือว่า สุดยอดมากๆเลยนะ เดี๋ยวติดตามให้กำลังใจกันต่อสำหรับทีมพี่แป้นนะครับ ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยทีมพี่แป้นจะลงสนามแข่งขันในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับผมในช่วงเวลาตีห้าครึ่งตามเวลาประเทศไทย <laughs> แข่งเช้ามากนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากๆซึ่งจริงๆถ้าใครติดตามอเมริกันเกมเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างชินเนาะเพราะว่านักกีฬาไทยของเราก็ไปลีกอเมริกาค่อนข้างบ่อยตั้งแต่พี่นุสรานะครับที่ไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับกับการแข่งขัน Athlete Unlimited เนาะที่เป็นการแข่งขันลีกอีกอันนึงอ่ะที่แบบนับคะแนนรายบุคคลไม่ได้นับเล่นเป็นลีกนะฮะอันนั้นพี่นุชก็ไปมา สองสาม ปีแข่งเช้าทุกนัดเลยนะรวมไปถึงในฤดูกาลที่แล้วที่พี่นุชไปเล่นใน Pro Volleyball Federation ก็เล่นเช้าเหมือนกันปีนี้นักกีฬาไทยของเราก็ไปกันสามคนเนาะตื่นมาดูไหวก็จัดไปแล้วกันนะครับผมแต่ว่าทางช่องเราวเล่ของเราก็เดี๋ยวจะนำข่าวสารมาอัปเดตผลการแข่งขันมาให้ได้ติดตามเช่นนี้ทุกแมตช์แน่นอนหลังจากนี้นะครับรอติดตามกันได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายผมขอแก้ข่าวนิดนึงนะฮะสำหรับการแข่งขัน Pro Volleyball Federation อีกหนึ่งลีกของทางอเมริกานะครับคือผมมาเข้าใจผิดว่า พี วี เอฟ เนี่ยมันจะเล่นกันเพียงแค่ ยี่สิบสี่ เกมในฤดูกาลปกติ แต่ว่าพอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเล่นกันทั้งหมด ยี่สิบแปด เกมนะครับขออภัยด้วยเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยทีมของพรพันธ์นะครับลงสนามแข่งขันไปแล้ว ยี่สิบ นัดยังเหลือเกมในฤดูกาลปกติให้เล่นกันอีกถึง แปด เกมด้วยกันนะครับผมก็เล่นกันยาวๆเลย
ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปของทีมนักกีฬาไทยนะครับออร์แลนโด วาลคิรีของพรพันธ์เกิดปราดนะครับจะพบกับโอมาฮาซูเปอร์โนวาในวันที่ หก เมษายน เวลา หกโมงเช้านะครับเช่นเดียวกันกับทีมของพี่นุชนุสราต้อมคำนะครับมือเซตทีมชาติไทยในการลงสนามให้กับทีมโคลัมบัสฟิวรี่นะครับจะเจอกับทีมอินดี้อิกไนท์ในวันที่ หก เมษายน เวลา หกนาฬิกาเช่นเดียวกันนะครับผม
พี วี เอฟ หรือว่า Pro Volleyball Federation เนี่ยเขาจะจบกันอีกทีก็คือในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเดือนหน้าเลยนะครับ เดือนนี้ก็จะแข่งกันยาวๆ ประมาณสัก แปด นัดเนี่ยเขาจะยัดโปรแกรมการแข่งขันในช่วงเดือนนี้แหละนะแล้วก็จะยาวไปถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะฮะก็ติดตามกันได้นะครับ Pro Volleyball Federation ก็มีถ่ายทอดสดผ่านทาง Volleyball World dot ที วี ด้วยนะครับผมก็ใครที่สมัครสมาชิกไว้แล้วก็สามารถตื่นมารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนักตบสาวไทยของเรากันได้ ซึ่งตอนนี้มีทั้งพินุสราต้อมคำนะครับรวมไปถึงทางพรพันธ์เกิดปราดเล่นอยู่ที่ลีกของ Pro Volleyball Federation ด้วยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของลีกสหรัฐอเมริกาที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ